ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นประเทศคู่ค้าที่ไทยส่งออกสินค้าเป็นอันดับ 3 โดยมูลค่าการส่งออกกว่า 25,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2021 จากโอกาสขนาดของประชากรกว่า 126 ล้านคน รายได้เฉลี่ยต่อหัวกว่า 35,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี มีผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศกว่า 5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีอัตราการเติบโตของ GDP อยู่ที่ร้อยละ 2.14 ในปี 2021 ชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจเรื่องความยั่งยืนมากขึ้น เนื่องจากมีจำนวนประชากรที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งการลดปริมาณขยะ การนำกลับมาใช้ซ้ำหรือรีไซเคิล ตลอดจนเน้นการบริโภคอย่างมีจริยธรรมและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม 5 อุตสาหกรรมที่ SME ไทยมีศักยภาพในการส่งออกไปญี่ปุ่นได้แก่ 1. อาหารแห่งอนาคตหรือ Future Food นำเข้าจากไทยเป็นอันดับ 6 ด้วยมูลค่ากว่า 190,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี คิดเป็นร้อยละ 4.55 ในตลาด กลุ่มอาหารโปรตีนจากแมลงเป็นอาหารทางเลือกใหม่ เช่น ข้าวเกรียบจิ้งหรีด ดักแด้แห้ง กำลังได้รับความนิยมมากขึ้น การส่งออกอาหารแห่งอนาคตไปยังญี่ปุ่น จะต้องผ่านมาตรฐานสินค้าเกษตร GAP มีหนังสือรับรองจากอย.และใบรับรองแหล่งผลิตแหล่งกำเนิดอาหารปลอดโรค 2. อาหารสัตว์เลี้ยง นำเข้าจากไทยเป็นอันดับหนึ่งด้วยมูลค่ากว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี คิดเป็นร้อยละ 30.5 ในตลาด สินค้าที่น่าสนใจได้แก่ อาหารสุนัขแบบแห้ง อาหารสุนัขประเภทขบเคี้ยว อาหารแมวแบบเปียก ที่มีคุณภาพระดับพรีเมียม การส่งออกไปยังญี่ปุ่นจะต้องมีหนังสือรับรองสุขอนามัย ใบอนุญาตแสดงเครื่องหมายมอก.และขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ 3. ผลไม้สด นำเข้าจากไทยเป็นอันดับที่ 16 ด้วยมูลค่ากว่า 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี คิดเป็นร้อยละ 0.75 ในตลาด ผลไม้ที่น่าสนใจได้แก่ กล้วยหอมและมะม่วง เนื่องจากรับประทานกันเป็นประจำและหาซื้อได้ง่าย การส่งออกผลไม้สดไปยังญี่ปุ่น ต้องจดทะเบียนผู้ส่งออกสินค้าเกษตรไปนอกราชอาณาจักร ผ่านการรับรองแหล่งผลิตจากแหล่งปลูก GAP มาตรฐานแหล่งผลิตสินค้า GMP และใบรับรองสุขอนามัยผักและผลไม้สด 4. อัญมณีและเครื่องประดับ นำเข้าจากไทยเป็นอันดับที่ 15 ด้วยมูลค่ากว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี คิดเป็นร้อยละ 1.31 ในตลาด บริบทความเท่าเทียมและความหลากหลายทางเพศทำให้ตลาดเครื่องประดับอย่างเพชร เงิน ไข่มุก พลอยสี เติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆ การส่งออกไปญี่ปุ่นต้องมีใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้า และเคร่งครัดมากในเรื่องการปลอมแปลงสินค้าและการละเมิดลิขสิทธิ์ 5. เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายจากเส้นใยธรรมชาติ นำเข้าจากไทยเป็นอันดับที่ 15 ด้วยมูลค่ากว่า 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี คิดเป็นร้อยละ 0.48 ในตลาด การแต่งกายแบบยูนิเซ็กซ์สะท้อนความเป็นตัวตน และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นที่นิยมมากในคนรุ่นใหม่ การส่งออกไปญี่ปุ่นต้องมีใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า ใบรับรองปลอดศัตรูพืช และต้องอยู่ภายใต้มาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืชของญี่ปุ่น SME Tips ข้อแนะนำในการขยายตลาดสำหรับ SME เบื้องต้น ญี่ปุ่นเป็นตลาดที่มีมาตรฐานสูง ต้องให้ความสำคัญกับคำว่า มาตรฐาน อันหมายถึงความสม่ำเสมอในทุกกระบวนการ SME ต้องคำนึงถึงการป้องกันมิให้สินค้าเสียหาย ทั้งหน้าร้านและระหว่างการขนส่ง หากเกิดข้อผิดพลาด ชาวญี่ปุ่นจะไม่ยอมรับและถือว่าไม่มีมาตรฐาน